สวัสดีครับ มื้อนี้เราจะมาก้อยน่องลายนะครับเด้อ ขั้นตอนแรกครับ ก็สิเป็นกระทะแบบนี้แหละครับเด้อ เฮาบ่มีเตาย่าง มันฝนตกเด้อครับ เฮาก็เอาตั้งกระทะใส่แก๊สครับ บัดนี้ก็เอาเนื้อน่องลายดาดใส่กระทะครับ ให้มันเป็นที่สุกๆแหน่จักหน่อย นี่ครับ มาเบิ่งบาดนี้ สุกแล้ว เอาส่ำนี้แล้วครับ บ่ต้องเอาสุกแฮง เพราะว่ามันจะหยาบ ข้างในจะบ่แดงครับ จากนั้นครับ บัดนี้ เราก็มาซอยครับ ซอยเป็นตอนพอดีพอดีบางๆครับ น้อยๆบางๆ มันจั่งหย่ำ เวลาหย่ำมันจั่งพอดีครับ บ่หย่ำบ่ยากครับ สำหรับคนผู้เฒ่าผู้แก่แข้วบ่มี ก็กินได้ครับแบบนี้ มีดก็จะบ่เข้าแน่แล้วครับเด้อ บ่ได้ฝนครับ นี่ครับ เบิ่งเนื้อมัน ลายมันงามงาม นี่ครับ น่องลาย สีสันเนื้อมันแทรก สุดยอดครับ ลงหม้อครับ เรียบร้อยบาดนี้ ต่อไปครับ มาหั่นผักหอม ผักหอมก็บ่ได้ไปซื้อหรอกครับ เก็บเอานำฮั้วนำสวนนี่ละ ใบบักกูด ทาบใส่กัน พับจักหน่อยบาด ซอยครับ ซอยถี่ๆคือซอยซ่านี่ละ แต่บ่เคยสูบจักเทื่อหรอก เอาลงครับ บาดนี้ใบบักกูดลง ต่อไปครับ เป็นผักชีฝรั่งครับ ผักหอมเปรย์บ้านเฮา ผักชีใบเลื่อย เฮ็ดคือกันครับ ซอยคือกันครับ ตัวนี้ซอยบ่ถี่ปานใดครับ ห่างๆจักหน่อย เรียบร้อย เอาลงหม้อครับ บาดนี้ ปรุงครับ อายิโนโมโตะคู่ครัวครับ สิดลงไป ใส่หลายแซ่บหลายครับ มันสำปะหลัง ต่อไปพริกป่น ตัวนี้พริกเผ็ดพิเศษครับ ใส่หลายบ่ได้ เผ็ดแสบแฮง ข้าวคั่วครับ ขั่วหอมครับ สิดลงไปครับ หอมหอม น้ำปลาครับ เบิดพอดีครับ โอ้ย บ่ได้ไปซื้อแต่เว็น น้ำปลาบ่พอก็ใส่เกลือลงไปครับ ต่อไปครับ บีบบักนาวครับ บักนาวก็ปลูกเองนี่นะครับ แป้นพิจิตร ส้มแฮงครับตัวนี้ คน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 ให้มันเข้ากัน โอ้ย ตาแซ่บแฮง ซิมเบิ่งครับ บ่เผ็ดปานใด เอาบักพริกลงอีกจักหน่อยครับ คนเข้ากันบัด แล้วแล้วครับ เรียบร้อย ตักใส่จานครับ พร้อมเสิร์ฟ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ นึ่งมาใหม่ มาเลยครับเด้อ กินข้าวแลงนำกันครับ เว้าแล้วก็น้ำลายแตก เอาผักบักแตงมาแกล้มแน่นอนครับเนาะ จักหน่อยจบเลยครับเด้อ